ชาดกทันยุคหนึ่ง นวมะพุทธ เรื่องที่สิบเก้า เกียจคร้านผลาญตน วรุณชาดก ความเกียจคร้าน งานใดที่ควรทำก่อน กลับนอนเกียจคร้านวางเฉย ตื่นแล้วเร่งรีบอย่างเคย ลงเอยเดือดร้อนตามมา สิบเก้า เกียจคร้านผลาญตน วรุณชาดก ในแคว้นโกศล ปรากฏกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีสามสิบคน ซึ่งเป็นสหายกัน มีใจเคารพและศรัทธายิ่งในพระพุทธศาสนา พวกเขาพากันห่วงกังวลว่า นอกจากพวกเราได้บวชเท่านั้น จึงจะรู้ได้กว้างขวางทั่วถึงธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้ ทั้งหมดจึงพากันไปสู่วิหารเชตวัน นำสิ่งของไปสักการะพระศาสดาแล้วฟังธรรม ครั้นพระศาสดาทรงแสดงธรรมจบ พวกเขาก็เข้าเฝ้าถวายบังคมทูลขอบรรพชา พระศาสดาก็ทรงประทานบรรพชาแก่พวกเขา เมื่อได้เป็นภิกษุ บวชเรียนอยู่กับอุปัชฌาย์และอาจารย์ถึงห้าพรรษาแล้ว เข้าใจข้อธรรมต่างๆ รู้สิ่งที่เป็นกัปปิยะ ข้าวของที่สมควรแก่ภิกษุฉันหรือใช้สอย และอกัปปิยะ ข้าวของที่ไม่สมควรแก่ภิกษุฉันหรือใช้สอย จึงกราบลาอุปัชฌาย์และอาจารย์ เพื่อไปบำเพ็ญสมณธรรม ธรรมของผู้สงบระงับกิเลสเพิ่มขึ้น แล้วพากันไปเข้าเฝ้าพระศาสดา กราบทูลขอข้อปฏิบัติกรรมฐาน ข้อพิจารณาให้เห็นแจ้งตามจริงในสิ่งที่กระทำจากพระศาสดา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์เอื้อมระอาเบื่อหน่ายในภพ ความมีความเป็นทั้งหลาย กลัวแต่ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ขอพระองค์ตรัสบอกกรรมฐาน เพื่อปลดเปลื้องตนจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับทุกข์ แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระศาสดาก็ทรงบอกกรรมฐานที่เหมาะควรให้ และภิกษุทั้งสามสิบรูป ก็ถือเอาบาตรและจีวรออกจากวิหาร มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านป่า ชายแดน ด้วยตั้งใจเอาไว้ว่า พวกเราจะแสวงหาที่อันสงัด เพื่อเพ่งเพียรบำเพ็ญสมณธรรม ให้ถึงที่สุดจบแห่งทุกข์ให้ได้ ในหมู่ภิกษุเหล่านั้นมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าติสสะ แต่เพราะเป็นบุตรของกุดุมพี คนมั่งคั่งร่ำรวย จึงถูกเรียกขานกันว่า กุดุมพิกะปุตติสสะ นิสัยเป็นผู้เกียจคร้าน มีความเพียรทราม มักติดใจในรสอาหาร ท่านมีความคิดขึ้นมาว่า เราไม่สามารถไปอยู่ในที่ยากลำบากได้ เราไม่อาจทำร่างกายนี้ให้ผาสุกได้ ด้วยบิณฑบาตที่ฝืดเคือง ฉะนั้นการไปหมู่บ้านป่าย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่เราเลย เราจะกลับละ ภิกษุติสสะจึงเลิกล้มความเพียรที่จะร่วมไปกับเพื่อนภิกษุ แค่เดินทางได้นิดหน่อยเองก็ขอแยกทางกลับเสียแล้ว ฝ่ายหมู่ภิกษุเหล่านั้นพากันจาริกไปจนถึงหมู่บ้านชายแดนตำบลหนึ่งของแคว้นโกศล แล้วจำพรรษาอยู่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง ทั้งหมดขนขวายภาคเพียรกันเต็มที่ อาศัยกรรมฐานที่พระศาสดาทรงแนะนำให้ กระทำวิปัสสนา พิจารณาให้รู้แจ้งตามจริง โดยไม่ประมาท ในพรรษาสามเดือนนั่นเอง ก็สามารถก่ออัศจรรย์ดังปฐพีบรรลือลั่น บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้แล้ว หลังจากออกพรรษาภิกษุทั้งหมดนั้นจึงเดินทางกลับสู่วิหารเชตวัน เข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วกราบทูลมรรคผลที่ตนบรรลุ ทั้งยังขอไปอาศัยอยู่ชายป่านั้น เพื่อเผยแพร่ธรรมในหมู่บ้านชายแดนต่อไป พระศาสดาทรงสรรเสริญภิกษุเหล่านั้นและทรงอนุญาต ทั้งหมดจึงถวายบังคมพระศาสดาเตรียมเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น ภิกษุกุดุมพิกะปุตติสสะ ได้เห็นพระศาสดาตรัสสรรเสริญเพื่อนๆภิกษุของตนแล้ว บังเกิดความปรารถนาบำเพ็ญสมณธรรมให้สำเร็จมรรคผลบ้าง ในคืนนั้นเองจึงเพ่งเพียรจัดตลอดคืน ไม่ยอมพักไม่ยอมนอน อาศัยการยืนและเดินจงกรม เดินไปมาอย่างมีสติ พิจารณาธรรม จนกระทั่งถึงเวลาเช้ามืด เผลอหลับด้วยความง่วงและอ่อนเพลีย พลัดตกลงมาจากลานจงกรม ทำให้กระดูกขาแตก ได้รับความเจ็บปวดทรมานยิ่งนัก เพื่อนภิกษุเหล่านั้นต้องพากันมาช่วยเหลือดูแล จนต้องชะงักการเดินทางเอาไว้ก่อน ครั้นพระศาสดาได้พบภิกษุเหล่านั้นอีก จึงตรัสถามว่า พวกเธอบอกลาแล้วเมื่อวานว่าจะพากันไปในเช้าวันนี้ไม่ใช่หรือ เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็แต่ว่าท่านติสสะสหายของพวกข้าพระองค์ รีบเร่งบำเพ็ญสมณธรรมเกินไป ในเวลาอันไม่เหมาะควร จนถูกความง่วงครอบงำ พลัดตกจากที่จงกรมถึงกับกระดูกขาแตก นี้เป็นเหตุให้พวกข้าพระองค์จำต้องงดเดินทางไป พระศาสดาทรงสดับอย่างนั้นแล้วก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน ภิกษุนี้ก็เคยเร่งร้อนกระทำความเพียรผิดเวลา เหตุจากความเกียจคร้านของตน ได้ทำลายการเดินทางของพวกเธอมาแล้ว พวกภิกษุนั้นกราบทูลอาราธนา นิมนต์ พระศาสดาจึงทรงนำเรื่องนั้นมาตรัสเล่า ในแคว้นคันธาระ มีอาจารย์ทิสาปาโมก อาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่ง สั่งสอนศิลปวิทยาแก่มานพ ชายหนุ่มในวรรณะพราหมณ์ ห้าร้อยคน อยู่ในเมืองตักกศิลา แต่มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง เป็นมานพที่เกียจคร้านมาก วันหนึ่ง พวกมานพพากันไปป่าเพื่อหาฟืน ทุกๆคนช่วยกันหาฟืนมารวบรวมไว้ จะมีแต่มานพเกียจคร้านนั้นคิดว่า เรานอนเสียสักครู่ก่อนก็ได้ แล้วค่อยหาฟืนทีหลัง พอดีเหลือบเห็นต้นกลุ่มใหญ่อยู่ตรงหน้า จึงปูลาดผ้าแล้วล้มตัวลงนอนหลับสนิทไป กระทั่งมานพอื่นๆ หาฟืนกัน มัดเสร็จเรียบร้อย เตรียมจะแบกกลับ จึงปลุกมานพเกียจคร้านให้ตื่น แล้วพวกตนก็พากันไป มานพเกียจคร้านลุกขึ้นขยี้ตา พอหายง่วงแล้วก็รีบปีนขึ้นต้นกลุ่มนั้น ด้วยคิดว่าเป็นต้นไม้มีกิ่งแห้ง รีบเหนี่ยวกิ่งเพื่อหักเป็นฟืน แต่กิ่งไม้ยังสด ดีดกลับมาอย่างแรง สะบัดถูกดวงตาข้างหนึ่งอย่างเต็มที่ ถึงกับตาแตกต้องเจ็บปวดมาก เขารีบเอามือข้างหนึ่งปิดตาไว้ มืออีกข้างรีบหักฟืนสดจากต้นกลุ่ม เอามามัดเป็นฟืน แบกกลับไปโดยเร็ว ถึงแล้วก็โยนฟืนทิ้งทับอยู่บนกองฟืน ในวันนั้นเองมีครอบครัวตระกูลหนึ่งในชนบท ได้มานิมนต์อาจารย์ไว้ว่า พรุ่งนี้พวกกระผมจะทำบุญที่บ้าน ท่านอาจารย์กรุณาส่งลูกศิษย์ไปช่วยทำพิธีให้ด้วยเถิด อาจารย์ก็รับคำแล้วกำชับพวกมานพที่จะให้ไปกิจนิมนต์นี้ว่า พรุ่งนี้พวกเจ้าต้องไปถึงหมู่บ้านนั้นให้ทันเวลา เพราะหนทางไกล ฉะนั้นพวกเจ้าต้องให้คนช่วยต้มข้าวแต่เช้ามืด แล้วกินอาหารรองท้องกันก่อน ไม่อย่างนั้นจะไม่มีเรี่ยวแรงไปถึงทันเวลาได้ และเมื่อเสร็จพิธีแล้ว จงรีบพากันกลับมาเถิด พอถึงเช้ามืดนั้น พวกมานพก็ปลุกนางทาสี หญิงรับใช้ให้ลุกขึ้นมาต้มข้าว นางทาสีก็ไปหอบเอาฟืนไม้กลุ่มสด ที่อยู่ข้างบนกองฟืนมาก่อไฟ แม้จุดไฟแล้วใช้ปากเป่าลมอย่างไร ก็ไม่อาจทำให้ไฟลุกติดได้ เสียเวลาไปจนท้องฟ้าสว่างแล้ว บรรดามานพทั้งหลายเห็นว่าเวลาสายมากไม่อาจไปทันเวลาได้ จึงพากันไปหาอาจารย์ เมื่ออาจารย์เห็นพวกเขายังอยู่ก็ทักขึ้นทันทีว่า อ้าว พวกเจ้ายังไม่ได้ไปกันหรอกหรือ ครับท่านอาจารย์ พวกผมไม่ได้ไปแล้ว เพราะเหตุใดกันเล่า เหล่ามานพจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์ฟัง สาเหตุก็เพราะมานพเกียจคร้านนั้น ในเวลาหาฟืนก็ไปนอนเสียที่โคนไม้กลุ่ม พอโดนปลุกให้ตื่นก็รีบร้อนหักฟืนสด กิ่งไม้สะบัดถูกตาแตก จึงเร่งกลับมาโยนฟืนสดทิ้งไว้ข้างบนกองฟืน คนต้มข้าวก็ไปเอาฟืนสดมาก่อไฟ ทำอย่างไรไฟก็ไม่ลุก สายมากแล้ว พวกผมไปไม่ทันแน่นอน จึงมาเรียนให้ท่านอาจารย์ทราบ อาจารย์ฟังความผิดพลาดของเหล่ามานพแล้วกล่าวตำหนิมานพเกียจคร้านว่า กิจที่ควรทำก่อน ผู้ใดเอาไปกระทำภายหลัง ผู้นั้นย่อมได้รับความเดือดร้อนตามมา เหมือนมานพหักไม้กลุ่มฉะนั้น พระศาสดาตรัสชาดกนี้จบแล้วทรงเฉลยว่า มานพเกียจคร้านที่ตาแตกในครั้งนั้น ได้มาเป็นภิกษุเกียจคร้านที่กระดูกขาแตกในบัดนี้ ส่วนมานพที่เหลือได้มาเป็นพุทธบริษัทในบัดนี้ แล้วอาจารย์ทิสาปาโมกข์ได้มาเป็นเราตถาคตนี่เอง นวมะพุธ พุธ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบเจ็ด ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด อรรถกถาแปล เล่ม ห้าสิบหก หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า